สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ The Circle ราชพฤกษ์ค่ะกับนี่เลย ร้านมัทฉะบาร์ค่ะ เดี๋ยวเราลองชาเขียวมัทฉะที่แบบว่าเป็น specialty ของที่นี่แบบมัทฉะเน้นๆ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ทุกคนสำหรับบรรยากาศของร้านมัทฉะเนี่ยนะคะ ก็ตกแต่งด้วยนะโทนสีขาวนะ ก็มีแบบโต๊ะเก้าอี้ให้เราได้นั่งชิลๆภายในร้านนะคะบรรยากาศเย็นสบายมากๆเลย แล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มนะคะ ที่เป็นประเภทชาเขียว แล้วก็มีเค้กเนาะขนมที่เนี่ยนะคะเขาเป็นแบบเป็นร้าน specialty นะคะของ Green Tea นะคะ ก็จะมีให้เลือกชิมเยอะแยะมากมายเลยอย่างที่โบสั่งมาตรงนี้มันจะเป็นยูสุมัทฉะนะคะ ก็จะเป็นแบบยูสุผสมกับชาเขียว อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นตัวมัทฉะเหมือนกันเป็นมัทฉะลาเต้อะกินมัทฉะที่นี่จะแบบมันมันมันไม่ฝืดคอรสชาติโอเคเลย ลองมาชิมกันนะ